ปัญหาหนึ่งที่มักจะพบในองค์กรของเราก็คือความไม่เข้าใจกันระหว่าง คนที่อยู่ในช่วงวัยแตกต่างกัน คนที่มีช่วงอายุที่แตกต่างกันเนี่ย เป็นเรื่องหนึ่งที่ทาง เอช อาร์ เราเองคงจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษ เหตุผลเพราะว่า ความไม่เข้าใจกัน หลายๆเรื่องก็มักจะเกิดจาก การมีมุมมองทัศนคติ ความคุ้นเคยของการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การประพฤติปฏิบัติที่แตกต่างกัน เนื่องมาจากความแตกต่างของช่วงวัยที่เรียกว่า generation gap นี่แหละนะครับ ท่านสังเกตดูนะ ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นจากความแตกต่างของช่วงวัย ต่อไปผมจะเรียกว่า generation gap ก็แล้วกัน มีทั้งเรื่องของการสื่อสาร คนแต่ละช่วงวัยเนี่ย มีความ ถนัดในการสื่อสาร ขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่แตกต่างกันเนาะ คน หนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่เป็น Gen Z หนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่เป็น Gen Y เนี่ย ก็จะชอบวิธีการสื่อสารแบบกระชับกระชับ สื่อสารแบบรวดเร็ว ผ่านช่องทางดิจิทัล ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากกว่า ในขณะที่ คนทำงานที่เป็น Gen Baby Boomer ซึ่งคงจะเหลือน้อยในองค์กรแล้วแหละนะครับ หรือคนทำงานใน Gen X เนี่ย ก็ชอบที่จะสื่อสารแบบเป็นทางการมากกว่าเนาะ คน Gen X อาจจะยืดหยุ่นหน่อย แต่คน Gen Baby Boomer เนี่ยก็อาจจะ ไม่ค่อยสันทัดมากนะกับช่องทางการสื่อสารแบบ โซเชียลมีเดียหรือผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆนะครับ เขาเน้นที่จะพบปะพูดคุยกันมากกว่า นี่ก็ทำให้คนคิดแตกต่างกัน คนมองแตกต่างกันอีก แล้วเกิดเป็นปัญหาที่ เป็นความไม่เข้าใจกันตามมาได้นะ หรือค่านิยม ทัศนคติที่แตกต่างกันเหมือนที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ เราผ่านโลกการทำงานที่ไม่เหมือนกันมา โลกการทำงานของคนยุคเก่าๆของคน Gen X ช่วงต้นๆ หรือคน Gen Y ช่วงต้นๆเนี่ย อาจจะเป็นโลกที่ไม่หวือหวามากนักนะครับ แตกต่างจากโลกการทำงานของคนหนุ่มสาว Gen Z ที่ จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมาก จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานมีเครื่องมืออะไรต่างๆเข้ามาใช้เยอะมากนะครับ เวลาการทำงานมันก็จะไม่รวดเร็วปรูดปราดสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะครับ ความคาดหวังที่แตกต่างกัน มุมมองที่มีต่อองค์กร นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คน Gen Baby Boom เนี่ย ก็จะมองว่าเวลาทำงานกับองค์กรต้องทำงานนานๆ เพราะนั่นคือการแสดงความรักความผูกพันกับองค์กร ในขณะที่คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ อ่ะมี ข่าวออกมาเป็นระยะระยะ ที่ว่า Gen Z เนี่ย หากรู้สึกว่าองค์กร ไม่ค่อย ทำงานไปแล้วไม่ค่อยสบายใจเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนงานทันทีโดยไม่ต้องรองานใหม่ด้วยซ้ำ นะครับ นี่คือสิ่งที่ เอช อาร์ จะต้องทำความเข้าใจเนาะ ทำความเข้าใจมุมมองที่แตกต่างกันความคาดหวังที่แตกต่างกัน ทำความเข้าใจเรื่องของการสื่อสารที่แตกต่างกันซึ่งมักจะเป็นปัญหาที่เกิดและส่งผลกระทบต่อการทำงานร่วมกันของคน ที่แตกต่างช่วงวัยกันนี่แหละแล้ว เอช อาร์ จะจัดการยังไงดี กับ Generation Gap ที่เกิดขึ้น ในองค์กร ผมคิดว่ามีสัก สี่ห้า แนวทางเนาะ ท่านลอง นำไปใช้ดูนะฮะ แนวทางแรกผมคิดว่า ต้องทำความเข้าใจกัน สื่อสารทำความเข้าใจกันในองค์กรว่า มันมีความแตกต่างระหว่างช่วงวัยกันจริงๆในองค์กร อาจจะเป็นการให้ความรู้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นการทำแบนเนอร์ทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ว่าคนแต่ละช่วงวัยเขาคิดยังไง แปะไว้ ในที่สาธารณะแปะไว้ใน Facebook ของกลุ่มขององค์กรมีการออกเสียงตามสายอะไรก็ว่าไปเพื่อให้คนรู้ว่า รู้ว่า แต่ละช่วงวัยเขามีค่านิยมเขามี มุมมองในการทำงานเขามีทัศนคติในการทำงานในการใช้ชีวิตอย่างไรเทคนิควิธีการทำงานที่เขาถนัดเป็นยังไงความคาดหวังเป็นยังไงวิธีการสื่อสารพูดคุยกันเขาเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจกันนะ โอเคไหมฮะ เราจะได้เกิดความตระหนักรู้ ว่าเอ้ย เราทำงาน ด้วยกันแต่ช่วงวัยแตกต่างกัน มันอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าบางที เราในฐานะ เอช อาร์ นะเราไม่สื่อสารนะเราจะคิดว่าทุกคนแหมมันก็ต้องรู้ๆกันนั่นแหละ มันก็ไม่นะ มันก็ไม่หรอก สิ่งใดที่ เอช อาร์ อยากจะทำให้ มันได้ผลนะ เอช อาร์ ก็ต้องลงมือทำแล้ว ควบคุมดูแลมันให้มันเกิดผลอย่างที่ต้องการ มันเป็นแบบนั้นนะฮะ อันที่สองครับผมว่านอกจากเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ยมันคงจะต้อง ยกระดับไปสร้าง วัฒนธรรมองค์กรเลยไหม วัฒนธรรมองค์กรหรือว่าค่านิยมองค์กรก็ได้ในแง่ไหนในแง่ที่ยอมรับ ความแตกต่าง เปิดกว้างทางความคิดเห็น ยอมรับความแตกต่างระหว่างช่วงวัยโอเคไหมฮะ ยอมรับ ว่าพอมีคนหลายเจเนอเรชันเข้ามาทำงานด้วยกันเนี่ย มัน เป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะ ดังนั้น เวลาทำงานร่วมกันเนี่ย เมื่อไม่ได้เจอแต่คนในช่วงวัยเดียวกันมันก็คงจะต้องให้เกียรติกันเนาะ มันคงจะต้องกำหนดวิธีการ อะไรบางอย่างพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่พึงประสงค์ออกไป แล้วก็ให้คนได้ได้รับการพัฒนา นะครับนั่นคือ เรื่องที่สามเนาะ เรื่องที่สามก็จะเป็นการพัฒนาเขาครับ ฝึกอบรมเขา อย่างเป็นทางการสักหน่อยหนึ่งอาจจะเป็น เมื่อมีพนักงานใหม่เข้ามา แล้วเราอาจจะ onboarding เขาสักหน่อยเรื่องนี้ เมื่อมีพนักงานเก่าอยู่ในองค์กร ซึ่งก็จะมีคน Gen X อยู่เยอะสมมตินะครับ มีคน Gen Baby Boom อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็คงจะต้อง อนอกจากจะสื่อสารทำความเข้าใจกันอย่างไม่เป็นทางการ หรือเป็นทางการแล้วเนี่ยผมว่าการฝึกอบรมก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ ให้เขารู้อะไรล่ะ เขารู้เรื่องความแตกต่างระหว่างช่วงวัยนะ ฝึกอบรมเรื่อง soft skill สำหรับคน Gen Z โอเคไหมฮะ ฝึกอบรมด้านเทคโนโลยีสำหรับคน Gen Baby Boom ที่ยังมีอยู่ บางคนก็ จะไม่ค่อยสันทัดชัดเจนกับเรื่องแบบนี้จริงๆนะครับ ขออีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน เรื่องที่สี่นะครับ คือการสร้างทีมเนาะ เรียกว่า team building ดีไหม คือการสร้างทีมหรือ team building เนี่ย มันไม่ใช่แบบพาไปทำกิจกรรม สนุกสนานข้างนอกนะ แต่มันคือ บทบาทของหัวหน้า บทบาทของ เอช อาร์ ที่ต้องช่วยกันทำให้เกิดรูปแบบของการทำงานเป็นทีม จริงๆจังๆ เวลาที่ทำงานร่วมกัน ผมขอเรียกว่าการสร้างทีมกันแล้วกันนะ ส่วนไอ้กิจกรรมที่พาไปแบบ outing ไปทำ team building อะไรข้างนอกเนี่ย มันคือกิจกรรม ที่ทำโดยเพื่อให้เกิด ลักษณะของการทำงานเป็นทีม คือทีมเนี่ยมันมีคนทำงานที่หลากหลาย generation อยู่แล้ว โดยปกตินะครับ ถ้าทีมในฝ่าย หรือทีมนอกฝ่ายเนี่ย ในองค์กรมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันยังคุยกันได้ไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ เรา เราไม่สร้างอ่ะ บางทีเขาก็จะอยู่ในมุมของเขา ทุกคนก็อยู่ในมุมของตัวเอง มันไม่เกิด การทำความเข้าใจคนอื่นๆ ดังนั้นกระบวนการสร้างทีมเนี่ยก็จะทำให้คน รู้จักความแตกต่างระหว่างช่วงวัยเนาะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมใดที่ให้มีการแชร์ประสบการณ์ระหว่างกัน ให้เขาเห็นคุณค่าของการที่ได้เห็นประสบการณ์ของคนอื่นๆมาถ่ายทอด ประสบการณ์ของน้องๆ ถ่ายทอดไปยังพี่ๆบ้าง ประสบการณ์ของพี่ๆถ่ายทอดลงมาให้รุ่นน้อง ผมว่ามัน ลงตัวนะ อันที่จริงก็คงจะมีอีกหลายเรื่องแหละเนาะ แต่ผมคิดว่า สิ่งพวกนี้คือเรื่องหลักๆ และมันต้องอาศัยทั้งคนที่เป็น เอช อาร์ แล้วก็ต้องอาศัยทั้งคนที่เป็นหัวหน้างาน ที่ต้องช่วยๆกันทำ เพราะว่า เอช อาร์ ก็คงจะทำภาพรวมในระดับองค์กรเนาะ แต่หัวหน้างานก็จะเป็นการ ไปดู ไปจัดการ กับน้องๆ หรือบุคลากรที่อยู่ในสังกัดของตัวเองฮะ